วันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับมารับชมการแข่งขันเชง เอ็น จี โอ นะครับซึ่งบอกเลยนะฮะวัยรุ่นทางยาวถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับแข่งกันที่สนามคลองห้านะครับระยะทางหกร้อยเมตรบอกเลยว่าใช้เกียร์ทุกเกียร์นะครับยันเกียร์หกนะฮะบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆและในคลิปนี้นะครับคือการแข่งขันระหว่างช่างเอกนนท์นะครับปะทะณประสิทธิ์หมู่บ้านนักกีฬานะครับขับขี่โดย เอ็มเหยินสุพรรณนะครับกับแบงค์บุญห่อซึ่งบอกเลยว่าตัวขี่ทั้งสองเนี่ยมีความเจ๋งและความเก๋าไม่แพ้กันนะฮะแตกต่างที่คลาสนะครับเอ็มเหยินก็จะเป็นคลาส B นะครับส่วนแบงค์บุญห่อก็เป็นคลาส A เอาละครับถ้าอยากรับชมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ว่ามันมีเกินพวงหนึ่งนะ ป้าแถมไป
เราจะมานั่งในรถตู้ก่อนเปล่า ไม่ตากแดดอ่ะ ดับเครื่องเลยก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ ตัวฉีกแล้ว แต่รอบนี้เข้ามาจริงเลยเป็นไง
ไม่เอาเครื่องตรวจน้ำมันมาด้วย ไกลไกลไกล มันจะมาตรวจ เค อาร์ ถังเดิมไง ตรวจ X-Max ซะก่อนเลยไอ้เหี้ย
นี่รถตู้แจ้ ใช่ป่ะ
ตรงตรงรู ว่าไง
สัมภาษณ์ที่ช่างเอกวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
เต็มที่ไหม
นี่ครับ
พยายามเต็มที่นะ รอบสี่ทีม ยากไหมพี่กว่าจะเข้ามาขนาดนี้ได้คิดว่ายากไหม
ยาก เราตัวขี่คัดบีด้วย
อ๋อเจอคลาส A เหรอ คลาส A นี่ก็แบงค์ใช่ไหมแบงค์บุญห่อ
ใช่
โอเค
พวกที่เหนือเหนือกว่าเรายังไปเลย
ก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะของวันนี้เนาะ รอลุ้นกันไปนะครับ
รอกลมๆ
อืม เตรียมพร้อมแข่งขันนะครับในวันนี้ รอบสี่ทีมสุดท้ายนะช่างเอกนนท์นะตอนนี้ผมมาอยู่กับทีมช่างเอกนนท์นะครับนี่ดูป้าย นี่ อืมอืมเนี่ย เดี๋ยวทีมห้อยคออยู่รายการ เอ จี โอ The Ground ก็ฝากกันด้วยแล้วกันโปรโมทให้เขานะฮะ <laughs> สนุกสนุก
เดี๋ยวนั้น
A few moments later.
เป็นคนเลย ห้า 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 เท่าไหร่ร้อยกว่า รถทีรถแปดสิบกว่า
เก้าสิบโล นี่มันติดขี่เหรอ
ไม่
พี่จะขี่นะ
นี่มันติดช่างหรือมันติดจะเก อ่ะพี่ พี่พี่พี่กี่ป่ะ
อย่าคุยครับอย่าคุยครับถึงเวลาแข่งขันแล้วอย่าคุยกันครับ เติมน้ำมันเนี่ย ต้องมีสมาธิกันหน่อยครับ เติมน้ำมัน
เออ
กูไอ้นี่นึกว่ากรรมกรที่ไหน เนี่ยตัวนี้ตัวดีเลย เดี๋ยวให้
ห้ามไลฟ์สดนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ต้องรอต้องรอสดอย่างเดียว
ใช่เหรอ นิดนึง
ฝาถังฝาถัง
ฝาถัง
เอ็มขยับรถ
ไปลุย
อาบูเปิดนะครับในรุ่นนี้รอบสี่คันแล้วนะครับ กว่าจะมาถึง วันนี้นะครับทั้งสี่ทีมนะครับ แสนเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าใครจะเข้ารอบไปชิงที่หนึ่งนะครับ เอ็มเหยินนะครับฟาวไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับเจ้าครับ พี่ประสิทธิ์นะครับหมู่บ้านนักกีฬานะครับได้ไปต่อนะครับเข้าไปชิงที่หนึ่งนะครับ เข้าไปชิงที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคู่นะครับ เลยนะครับ
ดีแล้วแต่ว่าไฟอ่ะมันร่วงนะช้ากว่าคราวที่แล้วจำได้ป่ะดีแล้วมึงดีแล้วไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไร
ไม่ว่าอะไรไม่มีใครว่ามึงมึงดีที่สุดแล้ว
จอดรถ
พักเหนื่อย
แจกข้าวดีกว่า
ดีแล้ว